สวัสดีทุกคนวันนี้มาสู่ช่องดีดีเช่นเคยแล้ววันนี้เราอยู่กับเกมโรบอกกันเช่นเคยและมาพบกับแมปหอคอยปีละเมียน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 เย้ มา ผมจะเล่นกันหนึ่ง เพลง หนึ่งสองสามผมมาไปรับชมเลย โอเคทุกคน หอคอยนี้ชื่อว่าหอคอยพีระมิด ไปเล่นกันเลยทุกคน อ่ะ อย่างแรก โอ้โหแม่ของเด็กๆของเด็กๆอ่ะ ของมันเด็กมากเลย ง่ายจะตายง่ายง่ายจะตายใครๆก็ทำได้ ง่ายไหมทุกคนง่ายมากเลยนะ คลิปนี้จะแบบ จะปกติหน่อย ง่ายเกินไปนะ โอ้โหโอ้โหเพื่อน โอ้โหเพื่อนชำนาญมากอ้าวเพื่อนตก โอ้โหดูเหมือนว่า โอ้นี่มันต้องกระบองเพชรนี่นะต้องระวังทุกคนโอ้โหโอ้คนนั้นตัวแตกไปแล้ว โอ้โห มา ปีนอันนี้เหมือนจะเป็น ลิฟต์ ลิฟต์อากาศนะทุกคน อุ้ยเพื่อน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 เก่ง อืม ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอ๋อนี่ เหมือนบันไดอ่ะเป็นบันไดแต่ว่าไม่ได้แบบ อือเออจุ๊บเออจุ๊บเออ เออตก ชึบชึบโอ้โอ้ เพื่อนเข้าตามอ่ะ เพื่อนเข้าตามอ่ะ ทำไมดีเพื่อนเข้าตาม จีมาเลยนี่อากาเซ่นะอากาเซ่นะ ตุ้ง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 ซา เฮตาเฮตาเอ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  ลืมลืมโอ้โหตรงนี้ เจ๊โอ้ยโอ้ยนี่แหละ อยากเห็นเราเล่น obby สุดโหดไหม เดี๋ยวจะเล่น obby ยากๆให้ดูนะ ขอโทษนะทุกคนที่หายไปนานนะ เพราะว่าขี้เกียจทำคลิปอืมขี้เกียจทำคลิป ก็คือเราเราอยู่ดีนะเราอยู่ดีนะไม่มีโอ้ยอุ้ยเกือบตายเกือบตายดิพี่แบบนี้เลย อืม ก็คือที่เราหายไปนานนั่นก็คือขี้เกียจทำคลิปนะคือเราอยู่ดีนะไม่เป็นโรคอะไรนะ อยู่ก็ยังอยู่ดีแบบอยู่ปกติดีตามภาษาเรานะ อยู่ปกติดีนะ ไม่เป็นโรคอะไร อยู่ปกตินะไม่ได้เป็นห่วงนะ เราไม่ได้เป็นอะไรนะที่ไม่ค่อยลงคลิปอะ เราไม่ได้เป็นอะไร เราแค่ขี้เกียจทำคลิปเฉยๆ นานทีได้มีโอกาสมาทำคลิป ช่วงนี้เป็นหวัดอยู่ด้วยก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิป เลือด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  ติ้ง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  พอ ตรงนี้ตรงนี้จังหวะโอ้ยจังหวะวัดใจตรงนี้ เราอย่าดูถูกความสามารถของคนอื่นแล้วก็ความสามารถของตัวเองนะเพราะว่าความสามารถของทุกคนไม่เหมือนกันนะ บางคน ก็เก่งฟุตบอลบางคนก็เก่งเรื่องการเรียนบางคนก็เก่งเรื่องการเล่นเกมนะ อย่าลืมนะความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ โอ้ย อ๋อชิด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  โอ้ย โอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีบ๊ายบายถ้าชอบคลิปของเรา ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้บายบายบายเสียงบาย สวัสดี